สุดปังอลังการ อิงฟ้าจัดเต็ม โชว์ชุดมวยลิง แฟนนางงามกรี๊ดลั่นสนั่นฮอลล์เรียกว่าทำเอาแฟนๆนางงามใจฟูกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้โชว์ความอลังการในชุดมวยลิงในการประกวด มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 รอบชุดประจำชาติ National Costume ที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอิงฟ้าวราหะได้ปรากฏตัวในชุดมวยลิงหนุมานไทยบ็อกซิ่งซึ่งเป็นชุดที่นำเสนอเอกลักษณ์มวยลพบุรี ซึ่งอิงฟ้าได้ส่งอารมณ์ประชันท่วงท่าลีลาอันสง่างาม ผ่านความดื้อ ความซน ความน่ารัก ความขี้เล่น ตามแบบฉบับคาแรคเตอร์ของหนุมาน แต่แฝงไปด้วยความดุดัน ความฉลาด กล้าหาญและทรงพลัง ที่เป็นศาสตร์และศิลป์ในการต่อสู้ที่มีมนต์ขลัง เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ได้ถ่ายทอดลีลาความเข้มแข็งของแม่ไม้มวยไทย ซึ่งโชว์ของอิงฟ้าได้ดึงดูดสายตาของคนดู และเรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่นฮอลล์เลยทีเดียวค่ะ และสำหรับชุดมวยลิงหนุมานไทยบ็อกซิ่งผ่านการออกแบบและตัดเย็บโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ที่เลือกถ่ายทอดชุดประจำชาติไทยผ่านนาฏมวยไทย โดยมีโขนเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่และการบูรณา การผสมผสานของศาสตร์และศิลป์ของวัฒนธรรมจากไทยอดีตสู่ปัจจุบัน พร้อมทั้งหยิบยกหนุมาน ตัวละครที่มีความเกี่ยวโยงกับท่ามวยลพบุรี มาเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอชุดประจำชาติอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ